มีอยู่ แต่ไม่เป็นวิสัยที่จะรับรู้ได้ เราเดินทางด้วยมรรคมีองค์แปด ตามสายทางของสังโยชน์สิบ ใช้เวลา ยี่สิบสอง ปี สอง เดือน กับอีก สิบสี่ วัน ก็สามารถปล่อยวางความหลง ในกิเลสตัณหาของสังโยชน์สิบ และขันธ์ทั้งห้าได้หมด ดับอวิชชาตัวสุดท้ายได้หมดสิ้น เหลือแต่สติปัญญา ซึ่งกลายเป็นมหาสติมหาปัญญาอริยมรรค คือพุทธะ เป็นตัวรู้ที่รู้รู้อยู่เพียงตัวเดียว เหมือนกับเดินมาสุดตรงปลายสะพานที่กาดที่ขาดกลางน้ำ หรือภาษาอีสานเขาเรียกว่าขัว พร้อมที่จะกระโดดหลุดออกจากสุดปลายสะพานที่ขาดอยู่กลางน้ำ ที่จะไปรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้เดินทางไปก่อนแล้วนั้น เป็นสถานที่เดียวกัน เมื่อละสังขารแล้ว ซึ่งเรียกว่านิพพาน สติปัญญาหรือพุทธะก็ดับไปด้วย เพราะวิญญาณขันธ์ดับ หลุดออกไปจากสะพานขาด เหมือนหลุดออกจากสามแดนโลกธาตุ สู่สถานที่นั้นที่สมมุติเรียกว่านิพพาน ที่ไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยอินทรีย์หก คือทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ เหมือนกับกองไฟที่ดับไปแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่ามันไปอยู่ณที่ใด เพราะสัมผัสทางอินทรีย์หกไม่ได้ แต่ก็รู้ว่ามันมีอยู่ มีที่ไปอยู่ เช่นเดียวกันกับพระนิพพานนั่นเอง พระอรหันต์ยังมีรู้อยู่ ซึ่งสามารถสัมผัสรับรู้ได้ด้วยใจหรือมโนวิญญาณ ที่ทิ้งหรือปล่อยวางไปแล้ว รู้อะไร รู้ว่าปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ได้หมดสิ้น ครอบโลกจักรวาลแล้ว ไม่มีคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านอีกแล้ว จึงว่างเปล่าจากสิ่งทั้งหลาย บางครั้งรู้นี้ก็อาจเรียกว่าพุทธะ หรือตัวมหาสติมหาปัญญาอริยมรรค หรือบางคนก็เรียกว่าความว่าง หรือไม่ก็เรียกว่าจิตหนึ่ง หรือจิตเดิมแท้ แล้วแต่สายทางการเดินมาของแต่ละคน เมื่อดับขันธ์ห้าไปแล้ว ตัวรู้หรือตัวสติปัญญานี้ หรือสิ่งที่เรียกเหล่านี้ต้องดับตามขันธ์ห้าไปด้วยนะ ถ้าจะเข้าสู่นิพพานได้ เพราะวิญญาณดับ ไม่ใช่เอาสิ่งเหล่านี้ติดไปด้วย ดับไปแล้วก็ไปสู่สถานที่อันว่างเปล่า เสมอภาคกันทุกๆคน เป็นสถานที่ไม่สามารถที่จะรับรู้ด้วยอินทรีย์หก เพราะไม่มีนามรูปอีกต่อไปแล้ว หลุดออกจากนามรูปแล้ว เหนือวิสัยที่จะรู้ได้ว่าไปในทิศทางใด อยู่ที่ใด แต่ก็รู้ว่ามีอยู่ เปรียบเสมือนกองไฟที่ดับไปแล้ว ไม่ทราบว่ามันดับไปในทิศทางไหน อยู่ณที่ใด ไม่สามารถสัมผัสรับรู้ได้ด้วยอินทรีย์หก รู้แต่เพียงว่ามันไม่สูญ นี่คือพระนิพพาน หลุดออกจากวิสัยแห่งรูปธรรมและนามธรรม อยู่ในความว่างแห่งสุญญตาธาตุ ขอให้พวกเราทั้งหลาย ได้ทำความเข้าใจ การเข้าถึงพระนิพพาน คือหลุดออกจากสถานที่ที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม ทั้งหลายที่มีอยู่ในสามแดนโลกธาตุนี้ เหมือนเดินไต่ไปตามสะพานที่ขาดตรงกลาง หรือเขาเรียกว่าขัว อยู่กลางน้ำ พอไปถึงปลายสุดของสะพานขาด ผู้นั้นก็จะมีหรือทรงตัวอยู่กับรู้อย่างเดียว รู้โดยไม่รับรู้ รู้ซื่อๆ รู้อาจจะเรียกว่าตัวสติปัญญาก็ได้ เมื่อละขันธ์ห้าไปแล้ว สติปัญญาตัวนี้หรือรู้ตัวนี้ก็จะดับไป เพราะวิญญาณขันธ์ดับ ทุกสิ่งทุกอย่างดับไปหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมและนามธรรม เข้าสู่ที่เรียกว่านิพพาน เราก็ไม่รู้ว่า มันไปในทิศทางไหน อยู่ในลักษณะใด แต่มันเป็นแหล่งที่ไม่มีรูปธรรม และนามธรรมอยู่ ซึ่ง อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสุญญตาธาตุ ขาดออกจาก โลกธาตุทั้งสาม ขออวยพร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค วินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต อ้าวเอาละทีนี้